ตอนนี้กำลังเดินแถว ไปกินข้าวนะครับ นะ สำหรับ น้องๆนะครับน้องๆพลทหารนะครับ นะครับ ส่วนข้างหลังนี่คือเจ็บนะครับ เจ็บนะบางคนก็นิ้วเจ็บ บางคนก็เท้าเจ็บนะครับเราก็ให้ เดินข้างหลังแถวนะครับ เดินข้างหลังแถวเดินไปกับเพื่อนนี่แหละ ในระหว่างเดินแถวนะครับ เพื่อเช็คความพร้อมนะก็ต้องมีจะร้องเพลงก็ได้จะท่องก็ได้นะครับ แล้วแต่ เป็นการฝึกนะครับนะ เพื่อหาความชำนาญนะครับ จะเก่งได้มันก็ต้องอยู่กับการฝึกนะครับสำหรับชีวิตทหารนะครับ นะ เมื่อก่อนผมก็แบบนี้แหละนะครับ จะเก่งได้ก็มันก็ต้องอยู่กับการฝึกครับ ชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย เท้าพร้อม ดูเท้าด้วยดูเท้าด้วยข้างหลังเท้าให้พร้อมเพื่อน
นับ เก้า นับ ไป นับต่อไป นับ เก้า นับ ไป นับต่อไป